ในช่วงจุดสูงสุดแห่งยุคของการตั้งรกราก มนุษยชาติได้เดินทางไปทั่วกาแล็กซี่เพื่อยึดครองดาวเคราะห์และสร้างโคโลนีต่างๆขึ้นมากมาย โคโลนีเหล่านั้นเต็มไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติที่ถูกใช้เป็นเชื้อไฟในการผลักดันมนุษยชาติไปสู่สุดขอบกาแล็กซี่ แต่จากดวงดาวทั้งหมดมีอยู่หนึ่งที่ได้รับชื่อว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งฟาอาร์ม ดาวเคราะห์เชียร์ ดาวเคราะห์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติอันล้ำค่ามากมาย รวมถึงโบฮีเลียม ธาตุที่ปกติแล้วได้จากกระบวนการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน แต่กลับถูกพบตามธรรมชาติที่เชียร์ แต่ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่คิดจะมอบสมบัติของมันให้ใครง่ายๆ เพราะที่เชียร์นั้นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตสุดแสนอันตรายหลายรูปแบบที่พร้อมจะดับชีวิตชาวโคโลนีผู้โชคร้ายได้เสมอ แต่ที่พูดมาทั้งหมดกลับเทียบไม่ได้กับสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาล่าสุด ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันมาจากไหน พวกมันฉลาด ก้าวร้าว วิวัฒนาการและแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว พวกมันมาพร้อมกับความกระหายที่จะกลืนกินทุกอย่าง สิ่งที่เบื้องบนคิดว่าเป็นปัญหาการโจมตีของสัตว์ป่าที่ไม่เกี่ยวข้องกัน กลับกลายเป็นการบุกรุกอย่างมีแผนการทั่วทั้งดาวเคราะห์ ถึงแม้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะมาในหลายรูปแบบ แต่ประชากรของเชียร์ทุกคนล้วนเรียกพวกมันด้วยชื่อเดียวกันว่า Monster Monster เป็นชื่อเรียกของสิ่งมีชีวิตเอเลี่ยนจากเกมที่มีชื่อว่า Evolve ในเกมนี้จะจัดให้ทีมนักล่าสี่คนต่อสู้กับ Monster หนึ่งตัว โดยที่ Monster นั้นสามารถล่าและกินสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพื่อพัฒนาร่างของตัวเอง ในช่วงการพัฒนาเบื้องต้น มุมมองของ Monster นั้นจะแตกต่างกับปัจจุบันเป็นอย่างมาก โดยจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แต่ว่าการที่เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั้นทำให้ผู้ที่เล่น Monster ควบคุมได้ลำบาก และทำให้การต่อสู้กับ Hunter สี่คนที่โจมตีจากหลายๆทิศทางนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก นอกจากนั้นยังทำให้ผู้เล่นไม่สามารถมองเห็นตัว Monster ที่ตัวเองควบคุมอยู่ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาร่างอีกด้วย จนท้ายที่สุดมุมกล้องนั้นก็ถูกเปลี่ยนเป็นแบบมุมมองบุคคลที่สามแทน สำหรับดีไซน์ของ monster ตัวแรกสุดของเกมที่มีชื่อว่าโกไลแอดเป็นการนำคอนเซปต์ของก็อดซิลล่ามาผสมเข้ากับคิงคองซึ่งโกไลแอดนั้นก็เป็นเหมือนมาสคอตของเกมนี้ โดยมีรอยเท้าของมันเป็นโลโก้อยู่บนปกเกมหรือโปสเตอร์ต่างๆ แต่ว่าในตอนแรกนั้นก่อนที่จะมาเป็นโกไลแอดชื่อดั้งเดิมของมันนั้นมีชื่อว่าสกอร์ปิด ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนกับปู และมีความสามารถในการพ่นของเหลวออกมาจากกล้ามได้ ดีไซน์ของ monster อีกตัวในเกมมีชื่อว่าคลาเคนซึ่งในตอนแรกนั้นมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะ abstract เนื่องจากทีมผู้พัฒนาต้องการทำให้รู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่สามารถพบได้บนโลกแน่นอน แต่ว่าด้วยดีไซน์ที่ abstract เกินไป ก็ทำให้เขารู้สึกว่าผู้เล่นนั้นไม่สามารถ connect กับ monster หรือว่าอยากเล่น monster ตัวนี้ได้ จึงได้มีการออกแบบใหม่เป็นดีไซน์ในปัจจุบัน หนึ่งในดีไซน์ของ monster ที่ถูกยกเลิกไป มีชื่อว่า The Host ซึ่งจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการปล่อยลูกน้องออกมาช่วยต่อสู้ แต่ถึงแม้ The Host จะถูกยกเลิกไปจากเกม ผู้พัฒนาก็ยังยืนยันว่าตัวของ The Host นั้นยังคงมีตัวตนอยู่ในจักรวาลของ Evo อย่างแน่นอน ซึ่งหลายๆคนก็เชื่อว่าดีไซน์ของ monster Gorgon นั้นก็เป็นการนำดีไซน์ที่ไม่ใช้แล้วของ The Host มาสานต่อนั่นเอง สำหรับ monster ในเกมนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีเพศ แต่ว่าสำหรับเลดและกอร์กอนจะแตกต่างกับ monster ตัวอื่นๆ ตรงที่ว่าพวกมันนั้นมีสรรพนามเรียกว่า She เพราะว่าดีไซน์ของพวกมันได้มีการประยุกต์ทรวดทรงของผู้หญิงเข้าไปนั่นเอง รู้หรือไม่ในเกมนี้เมื่อ monster กินอะไรเข้าไป มันก็จะได้รับค่าเกราะเพิ่มขึ้น และยิ่งพวกมันมีค่าเกราะเพิ่มมากเท่าไหร่ ตัวของพวกมันนั้นก็จะเรืองแสงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งนอกจากจะเป็นการทำให้ดีไซน์ของ monster มีความน่าสนใจขึ้นแล้ว ยังเป็น mechanic อีกอย่างในเกมอีกด้วย เมื่อ monster มีค่าเกราะที่มาก และตัวของพวกมันเรืองแสง มันก็จะถูกพบเห็นได้ง่ายขึ้นโดยเหล่านักล่า แต่กลับกันถ้าพวกมันต่อสู้แล้วเกราะของพวกมันถูกทำลายจนหมด ตัวของพวกมันก็จะหยุดเรืองแสง และทำให้ผู้ที่เล่นเป็น monster สามารถซ่อนตัวได้ง่ายขึ้น ถึงข้อมูลของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะยังมีไม่มาก แต่สิ่งที่แน่นอนคือพวกมันนั้นไม่ได้ถูกพบครั้งแรกที่เชียร์ การมีอยู่ของสปีชีส์นั้นถูกค้นพบตั้งแต่ สอง ปีก่อนเหตุการณ์ที่เชียร์ แต่ข้อมูลทั้งหมดก็ถูกปกปิดโดยรัฐบาลเซ็นทรัลที่กำลังศึกษาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อย่างลับๆ ก่อนที่เหตุการณ์ที่เชียร์จะเกิดขึ้น มีโคโลนีถึง สอง โคโลนีด้วยกันที่ถูกทำลายโดยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ สำหรับสปีชีส์นี้ไม่ได้มีเพียงแค่สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์เดียวเท่านั้น แต่หมายถึงกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะดุร้าย และมักเข้าโจมตีโคโลนีของมนุษย์ สิ่งที่เหมือนกันของพวกมัน คือความสามารถในการวิวัฒนาการได้อย่างรวดเร็ว และมีอยู่หลายลักษณะด้วยกัน โกไลแอดสิ่งมีชีวิตพละกำลังมหาศาล พวกมันตั้งตนอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารได้อย่างรวดเร็ว ในร่างโตเต็มวัย พวกมันนั้นวัดระดับความสูงได้ถึง ยี่สิบ เมตรเลยทีเดียว กล้ามเนื้อของพวกมันมีพละกำลังมหาศาลที่ช่วยให้มันสามารถกระโดดได้ในระยะไกล และทำให้พวกมันนั้นเป็นนักสู้ระยะใกล้โดยธรรมชาติ มันจะข่วน ทุบ โจมตีด้วยพละกำลังดิบ มันมีกำลังมากพอที่จะดึงหินออกมาจากพื้น เพื่อใช้ขว้างใส่ศัตรูของมัน และถ้านั่นยังไม่พอที่จะทำลายศัตรูของมันแล้วแล้วก็โกไลแอดยังมีความสามารถในการพ่นไฟ และมีอุณหภูมิร่างกายที่สูงมาก จนสามารถก่อให้เกิดการระเบิดจากการทุบได้อีกด้วย เมื่อโกไลแอดเข้าต่อสู้กับเหล่า Hunter เป็นครั้งแรก พวกมันได้พบกับปืนสายฟ้า และหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นไม่นาน monster สายพันธุ์ใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น คลาเคน ความตายจากเบื้องบน คลาเคนเป็น monster ที่มีความสามารถในการสร้างพลังงานไฟฟ้า จากหนวดขนาดใหญ่ทั้งสองข้างที่อยู่บนหลังของมัน มันสามารถสยายหนวดทั้งสองข้างเหมือนกับปีก เพื่อสร้างสนามพลังไฟฟ้าที่จะช่วยให้มันสามารถลอยตัวในอากาศได้ และมันก็ใช้พลังไฟฟ้านี้ในการโจมตีศัตรูจากระยะไกล ด้วยการโจมตีในรูปแบบต่างๆด้วยสายฟ้า ถึงแม้ว่าคลาเคนจะชอบโจมตีเหยื่อจากการโจมตีด้วยไฟฟ้าจากระยะไกล หนวดของมันก็สามารถใช้เป็นแส้ที่จะปล่อยประจุไฟฟ้าทุกครั้งที่มันทำการหวด เรด นักลอบสังหาร ถึงแม้ว่าเรดนั้นจะมีขนาดเล็กกว่า monster ตัวอื่นๆ มันก็ทดแทนด้วยความเร็วที่ไม่มี monster ตัวไหนจะเทียบได้ มันสามารถวาร์ปเป็นระยะสั้นๆ เข้าโจมตี และหลบออกมาก่อนที่เหยื่อจะได้โต้กลับ เรดสามารถสร้างร่างปลอมเพื่อช่วยในการต่อสู้และหลอกล่อศัตรูได้อีกด้วย มันมีความสามารถในการทำให้เกิดการระเบิดด้วยการวาร์ปของมัน และความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่มันสามารถทำได้คือการสร้างพื้นที่ที่มีชื่อเรียกว่าซูเปอร์โนวาซึ่งจะทำให้มันนั้นมีความเร็วในการโจมตีในระดับเหนือธรรมชาติเลยทีเดียว ถึงแม้จะไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของมัน คือการโจมตีเข้าไปที่จิตใจของเหยื่อโดยตรง ผู้ที่รอดชีวิตจากการโจมตีของเรดนั้น ต่างกล่าวถึงเสียงกระซิบที่พวกเขาจะได้ยินเมื่ออยู่ตัวคนเดียว ก่อให้เกิดความกลัวและกัดกินจิตใจของเหยื่อ เบเฮมอธภูเขาเดินได้ monster ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกเอาไว้ ด้วยขนาดมหึมาของมันทำให้มันไม่สามารถกระโดดหรือเคลื่อนที่ได้เร็วนัก แต่ว่าอย่าได้คิดดูถูกมัน เพราะว่าเบเฮมอธนั้นสามารถเก็บตัวเองเป็นลูกหิน ซึ่งบางครั้งความเร็วในการกลิ้งของมันมีมากกว่าความเร็วในการเดินทางด้วยวิธีของ monster ตัวอื่นๆซะอีก เบเฮมอธมีลิ้นที่ยาวมากทำให้มันสามารถจับเหยื่อได้จากระยะไกล ในตัวของพวกมันยังมีลาวาอันร้อนระอุที่ใช้พ่นใส่เหยื่อ บนร่างกายของเบเฮมอธนั้นเต็มไปด้วยเกราะหนาที่จะทำให้มันปลอดภัยจากอาวุธเกือบทั้งหมด ยกเว้นที่ส่วนท้องที่กลับมีจุดอ่อนขนาดใหญ่ที่อวัยวะภายในของมันนั้นห้อยออกมา แต่การที่จะโจมตีจุดจุดนี้ได้ ผู้ยิงนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องยืนประจันหน้ากับเบเฮมอธโดยตรง ซึ่งแขนขนาดใหญ่ทั้งสองข้างของมันก็สามารถบดขยี้ร่างกายของมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้นแล้วมันยังมีความสามารถในการสร้างแรงสั่นสะเทือนที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหว หรือสร้างกำแพงหินขนาดยักษ์ขึ้นมาปกป้องตัวของมัน หรือแยกเหยื่อออกจากกัน กอร์กอน สิ่งมีชีวิตผ่าเหล่าที่เหมือนกับการผสมกันระหว่างมนุษย์และแมลง มันเป็นนักฆ่าที่มีหน้าตาสุดสยองที่ชอบทรมานเหยื่อของมัน รูปร่างครึ่งบนของมันนั้นมีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ที่รวมกับส่วนล่างที่เป็นแมลง มันสามารถใช้ใยในการจับเหยื่อหรือโหนไปมาได้อย่างรวดเร็ว กอร์กอนสามารถพ่นกรดหรือใช้กรดนี้ผสมกับใยของมัน ในการสร้างหุ่นเชิดที่มันสามารถควบคุมและสั่งให้ระเบิด ส่งกรดกระจายไปทั่วทิศทาง กอร์กอนมีพละกำลังที่น้อยเมื่อเทียบกับ monster ตัวอื่นๆ ดังนั้นมันจึงชอบที่จะซุ่มโจมตีเหยื่อมากกว่า อย่าให้หน้าตาของมันหลอกคุณได้ เพราะกอร์กอนนั้นเป็นหนึ่งใน monster ที่ฉลาดที่สุด มันสามารถวางแผนซุ่มโจมตี ก่อวินาศกรรม และค่อยๆเลือกเหยื่อทีละคน จนสุดท้ายโคโลนีที่มีชื่อว่าแชปเปลนั้นก็ถูกทำลายด้วยกอร์กอนเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น นอกจาก monster เหล่านี้แล้วยังมีบางส่วนที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป เกิดเป็นชนิดใหม่ขึ้นมา เช่น Meteor Goliath ที่มีความสามารถในการพ่นไฟที่ร้อนกว่า และสร้างการระเบิดที่ใหญ่กว่า Elder Kraken ที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าสีแดง และชอบเข้ามาโจมตีในระยะใกล้มากกว่าคราเคนสายพันธุ์ธรรมดา Glacial Behemoth ที่โจมตีด้วยน้ำแข็งและลมหายใจที่ลดอุณหภูมิรอบข้างลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามด้วยความเร็วในการวิวัฒนาการและการปรับตัวของ monster ทำให้เหล่านักวิจัยเชื่อว่ายังมี monster อีกหลายชนิดที่ยังไม่มีการพบเห็นและมีการบันทึกไว้ ถึงแม้ monster แต่ละตัวจะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างมาก แต่พวกมันนั้นก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน พวกมันจงใจและร่วมมือกันเข้าโจมตีโคโลนีของมนุษย์ จากการศึกษาร่างกายของพวกมันอย่างละเอียด นักวิจัยพบว่ารหัสพันธุกรรมของพวกมันนั้นไม่ใช่ ดี เอ็น เอ แต่คือ เอช เอ็น เอ รหัสพันธุกรรมสังเคราะห์ที่ปกติจะเกิดขึ้นในห้องแลบไม่ใช่ในธรรมชาติ จากการค้นพบนี้ทำให้เชื่อว่าเหล่า monster เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้น แต่โดยใคร อาวุธลับของรัฐบาล เอเลี่ยน ไม่มีใครตอบได้ แต่ว่าจากการศึกษาพฤติกรรมโดยรวมของพวกมันนั้น นอกจากความกระหายที่จะทำลายมนุษย์แล้ว พวกมันมักจะเล็งเป้าหมายไปยังอุปกรณ์ที่ใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อเรียกว่า Patterson ที่มีพื้นฐานมาจากสมการที่เรียกว่า Patterson Equation สมการที่ทำให้มนุษย์สามารถเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสง สร้าง generator ที่สามารถผลิตพลังงานได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดตามทฤษฎี หรือแม้แต่อุปกรณ์ที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ อุปกรณ์ทั้งหมดเหล่านี้มักจะตกเป็นเป้าหมายหลักของการโจมตีของเหล่า monster โดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัด แต่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ เอช เอ็น เอ ของ monster ในขณะที่มนุษย์สร้างเทคโนโลยีต่างๆ จากการคำนวณสมการแพทเทอร์สันผ่านคอมพิวเตอร์ พวก monster กลับมี pattern ของสมการนี้ฝังอยู่ในรหัสพันธุกรรมของพวกมัน ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ monster หลายๆตัวมีความสามารถพิเศษที่เหมือนกับเหนือธรรมชาติ อีกหนึ่งการค้นพบที่น่าสนใจเกี่ยวกับ monster คือไข่ของพวกมัน นอกจากคำถามที่ว่าใครเป็นคนวางไข่พวกนี้แล้ว สิ่งที่ประหลาดกว่าก็คือ หากไข่นั้นถูกทำลายก่อนที่ monster จะฟักตัวออกมา ไม่ว่าจะในระยะไหนก็ตาม จะไม่มีร่างของตัวอ่อนอยู่ข้างใน ภายในไข่นั้นมีเพียงแค่เมือกเหลวเท่านั้น จึงมีทฤษฎีว่าไข่พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนกับตัวรับสัญญาณ ซึ่งจะทำการสร้างเหล่า monster ขึ้นมาจากของเหลวที่ว่าเมื่อได้รับสัญญาณเท่านั้น แต่ว่านี่ก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น และมันก็มาพร้อมกับคำถามใหม่ ที่ว่าใครเป็นคนที่ส่งสัญญาณเข้ามา ถึงแม้จะมีการค้นพบสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับ monster ตลอด แต่มันกลับเป็นการทำให้เกิดคำถามมากขึ้น มากกว่าการทำให้ได้คำตอบ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือพวก monster สามารถทำลายระบบป้องกันของ Shear ได้อย่างรวดเร็ว และถ้าวิธีที่จะหยุดพวกมันนั้นยังไม่ถูกค้นพบ Shear ก็คงจะถูกเพิ่มไปใน list ของดาวเคราะห์ที่ตกเป็นเหยื่อการทำลายล้างของเหล่า monster อย่างแน่นอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room กับผมพี่มิกอีกครั้งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับวิดีโอ Database Monster จากเกม Evolve และแน่นอนว่าหัวข้อในตอนนี้เนี่ยก็ได้มาจากการโหวตของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันยังไม่จบซะทีเดียวนะฮะ เพราะว่าเนื้อเรื่องของ Monster เนี่ยเท่าที่เพื่อนๆฟังมานะฮะ มันเหมือนว่ายังไม่มีการเปิดเผยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ monster พวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ ถ้าคนที่เคยเล่นเกมนี้หรือว่าติดตามข่าวเกมเนี่ยน่าจะรู้ว่าเกม Evolve เนี่ยมันปิดให้บริการหรือว่าเจ๊งไปแล้ว และในวันสุดท้ายเนี่ยเขาได้มีการ live stream ที่ผู้ชมทางบ้านเนี่ยหรือผู้เล่นสามารถถามคำถามโดยตรงกับผู้พัฒนาเกมได้ และแน่นอนว่าก็มีคนที่ไปถามคำถามเกี่ยวกับที่มาของ monster นั่นเอง ซึ่งนอกจากจะให้ข้อมูลใน live stream แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการโพสต์เนื้อเรื่องทั้งหมดลงในฟอรัมของเกม Evolve อีกด้วยแต่ว่าหลังจากผ่านมาประมาณปีนึงเนี่ยไอ้ฟอรัมนี้มันก็ถูกปิดลง แล้วลิงก์ Final Stream อันนั้นเนี่ยก็ถูกลบไปเรียบร้อย แต่โชคดีที่ผมเนี่ยยังทันได้อ่านมัน ก็เลยยังสามารถเอาเนื้อเรื่องเนี่ยมาบอกเพื่อนๆได้ แต่ว่าผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกว่าอยากจะรู้หรือเปล่า ที่ถามคำถามนี้เพราะว่าคนเขียนบทของเกม Evolve เนี่ยเขาบอกว่าความตั้งใจของเกมนี้ก็คือจะไม่มีการเปิดเผยที่มาของ monster ให้ผู้เล่นรู้ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการให้ผู้เล่นเดากันต่อไปว่าไอ้ความลับของ monster เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะมีคำตอบของตัวเองใช่ไหมครับ บางคนก็อาจจะบอกว่ามันต้องเป็นเอเลี่ยนที่อาจจะถูกปลุกมาอาจจะอยู่ในดาวนี้อยู่แล้ว อาจจะเป็นอาวุธลับของรัฐบาลนู่นนี่นั่น คือว่ามันมีความสนุกอะครับที่ทุกคนจะมีคำตอบของตัวเอง โดยการดูจากหลักฐานต่างๆในเกมอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นก่อนที่ผมจะได้อ่านเนื้อเรื่องเต็มๆของมันเนี่ย ผมก็มีความสนุกกับการเดาไปเรื่อยนะฮะ แต่ว่าต้องบอกตามตรงเลยว่าผมเห็นด้วยกับคนที่เขียนบทนะฮะที่บอกว่าพอมันเป็นความลับเนี่ยมันรู้สึกว่าสนุกกว่า ไม่ใช่ว่าเนื้อเรื่องที่เขาเผยออกมามันไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าก่อนที่ผมจะรู้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบว่ามหัศจรรย์มากกว่าสำหรับเนื้อเรื่องพวกนี้เนี่ย พอเรารู้คำตอบแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเสียความพิเศษไปนิดนึงนะฮะ คนในฟอรัมบางคนเนี่ยก็บอกว่าเหมือนกับกล่องแพนโดล่า คือตอนที่เรายังไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน มันก็จะแบบว่าเฮ้ยตื่นเต้นว่าอะไรอยู่ข้างในวะ แต่พอเปิดออกมาแล้วเนี่ย คือข้างในมันเป็นอะไรไม่รู้แหละ แต่แบบพอรู้แล้วอ่ะไอ้ความมหัศจรรย์นั้นมันจะหายไปนิดนึง พูดตรงๆเลยนะ ถ้าเกิดผมสามารถย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย ผมเลือกที่จะไม่รู้ดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมสนุกกับการเดาไปเรื่อยๆ มากกว่านั่นเอง ดังนั้นก็จะให้ตัวเลือกสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากรู้เนี่ย ก็เดี๋ยวติดตามใน part ต่อไป แต่ถ้าเกิดคุณพอแค่นี้ก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะลองคอมเมนต์ทฤษฎีของคุณก่อนก็ได้ไว้ในคอมเมนต์ว่า monster พวกนี้เนี่ย ในความคิดของคุณแล้วมันมีที่มายังไงกันแน่ แล้วค่อยไปดูวิดีโอคำตอบก็ได้นะครับ ก็อาจจะสนุกไปอีกแบบ และทีนี้เมื่อ Database เราจบลงเราก็จะเปิดให้โหวตตอนต่อไปกันนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยคุณไม่ต้องคลิกลิงก์ไปโหวตที่ไหนแล้ว เพราะเราจะเอาโพลเนี่ยมาให้คุณโหวตในวิดีโอนี้เลย โดย choice ของโพลในวันนี้ได้แก่ Queen of Monster Mothra Guardian of the Universe Gamera และหุ่นเหล็กไททัน หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมเราเอา monster เก่ากลับมาให้โหวตใหม่ เพราะว่ามีท่านผู้ชมหลายคนบอกมาว่าอยากให้ monster ที่อยู่ในโพลที่ผ่านๆมาได้มี episode เป็นของตัวเอง ดังนั้นผมก็จะเอาหัวข้อที่ได้อันดับสองจากโพลที่ผ่านๆมา มาแข่งกันอีกรอบว่าใครเนี่ยจะได้ episode ตอนต่อไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็โหวตได้เลยโดยการคลิกที่มุมขวาของวิดีโอนี้ ที่น่าจะมี pop-up สีขาวๆขึ้นมาให้ท่านผู้ชมสามารถกดกันได้นั่นเอง ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้ และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ผ่านทาง Patreon ของช่อง The Game Room ช่วงนี้สถานการณ์รอบโลกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่ ดังนั้นก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณเป็นอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่มียอดวิวสำหรับวันนี้ผมชื่อพี่มิกครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ